ชุมทางดาวทอง
ไอ ดี หนึ่งสาม จูน สรัลพร จันเลือง สาวน้อยวัยเพียงแค่ สิบ ปีจากสมุทรปราการ วันนี้เธอมาขอท้าชนพี่ๆ
วันนี้นะคะน้องจูนก็จะมาขอคะแนนโหวตจากผู้ชมทางบ้านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจและโหวตให้น้องจูนด้วยนะคะ ไอ ดี สิบสาม ค่ะ
น้องจูนอายุเท่าไหร่คะ
สิบขวบค่ะ
สิบขวบอุ้ยนี่เราเด็กสุดในวันนี้เลยปะเนี่ยใช่ไหมคะ
เด็กสุดเลย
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 น้องจูนมาจากจังหวัดอะไรคะลูก
สมุทรปราการค่ะ
มีใครฝึก
ตอนร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณตาค่ะ
คุณตา
วันนี้คุณตามาเชียร์ไหมคะ
มาค่ะ
ไหนคุณตาอยู่ไหน
คุณตาอยู่ไหนเอ่ย
อ๋อนี่นี่คุณตาเหรอคะ
ค่ะ
น้องจูนคุณตาคุณยายมาให้กำลังใจแบบนี้น้องจูนมาร้องเพลงอะไรคะ
ฝากใบลาค่ะ แชทเฟซติ้งยามหกโมงเช้า บอกว่าเอาเลิกกันสนอ รีดพาอยู่กันน้ำตาคลอ จนอีพ่อถามว่าเป็นยังเช็ดน้ำตาพังแล้วบอกพ่อว่าฝุ่น เข้าตา กำลังสิแชทถามว่าจริงหรือหลอกอายก็มาบอกเฟซนี้จากกัน เป็นอย่างอายคือเหตุจังสัน น้องบอกเข้าใจ สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปส่องอายโพสฉลองความหาครั้งใหม่น้องเสียใจ บ่มีแห้งไปฮอดโรงเรียน จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอ ลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิปืนไปโรงเรียนดอกนะ แต่มือนี้ขอลา เช็ดน้ำตา ใจ กำลังสิแชทถามว่าจริงหรือหลอกอายก็มาบอกเฟซนี้จากกัน เป็นอย่างอาย คือเหตุจังสันน้องบ่เข้าใจ สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปส่องอายโพดฉลองความหาครั้งใหม่น้องเสียใจ บ่มีแห้งไปฮอดโรงเรียน จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอ ลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนะ แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตา ใจ หากอา ทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไปโรงเรียนนะคะ แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตา ใจ
เก่งจังเลยเมื่อกี้ตกใจหรือไงลูก ตื่นเต้นตื่นเต้น
เสียง
แต่เสียงดีอ่ะพ่อเลือกใครเอาใครก่อนครับทางนู้นก่อน
ด้านบนก่อนได้ค่ะพี่นนท์เชิญค่ะ
สำหรับน้องจูนครับอายุสิบขวบเห็นน้องจูนมีความเป็นธรรมชาตินะครับเวลาน้องจูนร้องแต่วันนี้อาจจะตื่นเต้นนิดนึงมั่นใจว่าถ้าน้องจูนอายุเยอะขึ้นขยันฝึกซ้อม น้องจูนจะเป็นศิลปินที่โด่งดังได้นะ
น้องจูนนะครับ ไอ ดี สิบสามนะครับ น้องอาจจะต่ำไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าเวลาเขาขึ้นท่อนฮุกหรือว่าท่อนท่อนบีเสียงเขาจะเพราะร้องได้ดีนะแต่ว่าบอกเลยนะครับว่าอายุแค่นี้นะครับนี่คือเมล็ดพันธุ์ที่ดีมากๆของวงการเพลงอินดี้อีสานนะครับ ผมว่าอีกไม่นานเราจะเห็นน้องเขาเป็นศิลปินต้องเป็นค่ายไหนค่ายหนึ่งในสิบค่ายนี้แน่นอนครับ
สำหรับจูนนะลูกดูแล้วเหมือนเราตั้งใจมากกว่านี้มันจะดูเกรงๆไปหน่อยนะฮะแล้วก็มีตายต่ำและมองต่ำนะครับสายตาน้องจะมองอยู่บริเวณขอบเวทีพยายามใช้เวทีให้เป็นประโยชน์ก็เหมือนพี่เอพูดแหละอนาคตเขาจะเป็นศิลปินระดับประเทศได้ถ้าขยันและตั้งใจและไม่นอกลู่นอกทางนะลูกตั้งใจนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม